สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นผมหยิกแบบยาวนะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ map ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ และเมื่อทุกคนเข้ามาที่ map แล้วก็ให้กดปุ่ม play ด้านบน พอกดปุ่ม play มันก็จะวาร์ปมาตรงหน้านี้นะ ให้เราเดินตรงมาสุดทางเลย พอเดินตรงมาสุดทางแล้วก็ให้เข้าประตูมิติไปได้เลย มันก็จะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งนะ จากนั้นให้เราสังเกตตรงด้านซ้ายให้เดินมาเลย แล้วก็จะเห็น UGC นะครับ มันก็จะมีผม สาม แบบเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังทำได้แค่แบบเดียว แบบอื่นเราก็ต้องรอไปก่อนนะ โอเค งั้นเราจะมาทำแบบแรกด้วยกัน ให้เรากด E ตรงทรงผมอันแรกเลยนะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขให้เราทำ เงื่อนไขก็คืออยู่ใน top สองร้อย ตามเวลาที่กำหนดก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าเราอยู่ใน top สองร้อย มันก็จะมีติ๊กถูกอยู่ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ พอเราอยู่ใน top แล้วเราก็รอเวลาให้เวลาข้างล่างหมดนะ จากนั้นเราก็มารับ UGC ได้เลย ส่วนวิธีการไต่อันดับนะครับ เราก็จะต้องเล่นมินิเกม วิธีเล่นมินิเกมก็ทำตามวิดีโอได้เลย ให้กดปิดหน้านี้นะครับ มินิเกมก็จะอยู่ตรงด้านข้างกันเลยนะ เราก็เดินไปเล่นได้เลย มินิเกมก็จะเป็นโดดไปให้ถึงเส้นชัยนะ มินิเกมก็ไม่ยากมากนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีสิ่งกีดขวางหลายอย่างเลย เล่นเพลินๆครับ สนุกดี พอเราถึงเส้นชัยแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นต่อหรือว่ากลับไปที่หน้าหลัก ถ้าเราอยากไปเช็คว่าเราอยู่ในอันดับ สองร้อย หรือยัง เราก็กดไปที่หน้าหลักได้เลย จากนั้นก็วิ่งเข้าประตูนะครับ พอเข้าประตูมิติมาแล้วก็ให้เดินมาเช็คจาก UGC ได้เลย ถ้าอันดับเรายังไม่ถึงเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเราจะถึง top สองร้อย แต่ว่าถ้าเวลาหมดแล้วแล้วใครยังเก็บไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ เราสามารถทำต่อได้อีก เดี๋ยวมันก็จะจับเวลาใหม่จนกว่าไอเทมจะหมดเลย เราก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ได้ ถ้าทำวันนี้ไม่ได้ก็ไว้ทำพรุ่งนี้ก็ได้
Nice.
และสำหรับใครที่แลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นผมหยิกแบบยาว ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ